ที่แสดงอยู่ซุมื้อ ในความลึกแล้วก็คือพูดถึงเรื่องคำว่าธรรมะ ธรรมะแปลว่าความจริง บ่ได้เกี่ยวกับศาสนาใดๆทั้งสิ้น บ่ได้เกี่ยวกันเลยกับเรื่องศาสนานั้นศาสนานี้ แต่ว่าเกี่ยวกับความจริงของทุกชีวิตสรรพสัตว์ ถ้าเว้าเรื่องของคน คนทั้งหลายเกิดมาเท่าใดก็ซ่าง เจ็บไข้ป่วยตายพลัดพรากจากสิ่งที่รักทั้งเบิด สัตว์ก็คือกัน เจ็บไข้ป่วยตายจากสิ่งที่รักที่พึงพอใจทั้งเบิด นี่คือธรรมะ บ่ได้แม่นว่าเฉพาะพระพุทธศาสนาเท่านั้นจึงเฮ็ดได้ บ่แม่นเด้ ทั้งเบิดเลยในโลกนี้ ทุกชีวิตสรรพสิ่งสรรพสัตว์นะ สรรพสิ่ง ต้นไม้ ภูเขา ดินน้ำลมไฟอากาศ หยังก็แล้วแต่เนี่ย บ่หาความเที่ยงแท้แน่นอนบ่ได้จักอย่าง ต้นไม้มีเท่าใดเกิดมาเท่าใดก็ตายเสื่อมสลายลงเท่านั้นคือกัน บ่ว่าคนประเทศใดก็ซ่างบัด คนประเทศใดก็ซ่าง เกิด แก่ หิว ร้อน หนาว ไข้ ปวดหัว สุดท้ายก็ตายเสมอกัน นี่คือธรรมะ ลึกเข้าไปในความสัตว์ทั้งหลาย คนทั้งหลาย เป็นหยังจั่งฆ่ากัน เป็นหยังจั่งเวียนว่าย ความเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่อารมณ์ ความพึงพอใจของเจ้าของเองนั่นแหละ ทุกชีวิตสรรพสัตว์พร้อม ทั่วโลกพร้อม บ่แม่นว่าแต่ศาสนาพุทธนะ สัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ แม่นเบิดเลย อเมริกาก็บ่เลือก เวลามันสิเจ็บไข้ได้ป่วย เอธิโอเปียก็บ่เลือก จีนก็บ่เลือก ไทยก็บ่เลือก ลาวก็บ่เลือก เขมรก็บ่เลือก เบิดทุกประเทศนี่บ่ได้เกี่ยวกับคำว่าศาสนา เกี่ยวกับความจริง ทุกชีวิตสรรพสัตว์เกิดมาเท่าใดก็ซ่าง หิว ร้อน หนาว ป่วย เฒ่า ตาย เสมอกัน แขนหัก ขาหัก แข้วหล่อนจั่งซี้ บ่ได้เลือกได้ว่าศาสนานั้นศาสนานี้ เบิดทุกอย่างเลย นี่ทุกชีวิตนี่ นี่คือธรรมะ แปลว่าความจริง ความจริงเกิดมาแก่ เกิดมาเจ็บ เกิดมาปวด เกิดมาตาย นี่คือความจริง บัดนี้คนเป็นหยังจั่งมีการทำลายรังแกกัน เพราะว่าความเห็นแก่ตัว อยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็นแต่ผู้เดียว มันจึงหาวิธีรังแกทำลายกัน กฎหมายสร้างขึ้นมาก็เพื่อบังคับกันนั่นแหละ บ่ได้มีหยัง ถ้าทุกคน ทุกชีวิตคนในโลกนี่ หันเข้ามาเห็นความจริง ความจริงของทุกสิ่งทุกชีวิตทุกสรรพสัตว์ บ่เที่ยงแท้แน่นอน สุดท้ายแล้วก็เสื่อมสลาย ตายไป ดับไป สูญสิ้นไปทั้งเบิด นี่แหม เขามาเห็นความจริงในใจของเจ้าของนี่แหม เขามาเห็นความรู้สึกของเจ้าของเอง เขามาเห็นว่าเฮากำลังยึดติดกับสิ่งใด ยึดติด ยินดีพอใจกับสิ่งใด เนี่ย มันก็ทุกข์กับสิ่งนั้นแหละ เนี่ย เขามาเห็นตัวนี้ มาเห็นความจริงแท้ของเจ้าของเองนี่แหละ แล้วจั่งว่า ธรรมะนี่เป็นเรื่องของทุกชีวิตสรรพสัตว์ บ่ได้เป็นเรื่องของศาสนาพุทธ คริสต์ อิสลาม บ่ได้เป็นเรื่องว่าแยกย่อยให้เขามาแบบนี้แบบนี้ ทุกศาสนาเกิดมาตายคือเก่า ทุกคนเกิดมาตายคือเก่า สัตว์มันบ่ได้มีศาสนา มันก็ตาย มันก็เจ็บไข้ได้ป่วยคือกัน มันก็หิว มันก็ร้อนก็หนาวคือกันแหม เนี่ย เป็นอนิจจัง คือบ่เที่ยงแท้แน่นอนเบิดทุกคนอยู่แล้ว บ่เกี่ยวกับศาสนา เป็นทุกข์ ทุกข์เพราะว่าหยัง ทุกข์เพราะว่าป่วย ทุกข์เพราะว่าหิว ทุกข์เพราะว่าร้อน ทุกข์เพราะว่าหนาว ทุกข์เพราะว่าพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รัก ทุกข์เพราะว่าย้านตาย ทุกๆศาสนา บัดนี้ทุกๆคนอีก สัตว์ก็ย้านตายเด้ มันบ่ได้มีศาสนาเด้ แต่ว่ามันก็ย้านคือเก่าหั่นแหละ สัตว์นั่นน่ะ แล้วก็ทุกคนพลัดพรากจากสิ่งที่รักเสมอกัน ผัวเมียตายจากกัน บ่แม่นศาสนาพุทธ ถ้าเว้าเรื่องคนในศาสนาอิสลาม เวลาลูกเขาตายเขาก็ไห้นำกันคือเก่าอยู่ไง ศาสนาคริสต์ก็ไห้นำกัน พุทธก็ไห้นำกัน ถ้าเว้าเรื่องศาสนา บัดนี้เว้าถึงความจริงบัดนี้ บ่แม่นเรื่องของศาสนา พลัดพรากจากสิ่งที่รัก เนาะ คำว่าสิ่งที่รัก บุคคลที่รัก สัตว์ที่รัก ทรัพย์สมบัติที่รัก รถ เงินทองมันสูญมันหาย จั่งซี้ ก็เสียดาย ก็อาลัย นั่นแหละ เสมอกันเด้ บ่เกี่ยวกับศาสนาเด้บัดนี้ เกี่ยวกับความจริง ความจริงของทุกชีวิต ความจริงของความยึดมั่นถือมั่นของแต่ละคน ความจริงที่บ่เห็น บ่เห็นในโลกนี้ บ่เที่ยงแท้แน่นอน บ่เห็นเบิดทุกสิ่งทุกอย่างต้องเสื่อมสลายและดับไป สิ้นไป สูญไป เสียไปอยู่แล้ว นี่มันคือบ่เห็นความจริงตัวนี้ต่างหาก จึงบอกว่าธรรมะบ่ได้เกี่ยวกันเด้อกับศาสนา เพียงแต่ว่าสมมุติอันนี้เป็นบุคคลในศาสนาซื่อๆเด้ แล้วก็เวลาเจ็บไข้ เวลาป่วย เวลาปวดหัวปวดแข้วมานี่ ก็บ่มีผู้ใดมารองรับความรู้สึก ความปวดหัวปวดแข้ว ให้ผู้ใดได้ นี่แม้ความจริงไหม บ่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดสิมาดลบันดาลความเจ็บปวดป่วยให้ผู้ใดได้ นี่แม้ความจริงไหม บ่มีผู้ใดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดสิมาเฮ็ดให้คนบ่ตายได้ นี่แหม นี่แม้ความจริง ตายคือเก่า ปวดหัวปวดแข้วคือกัน เวลาคนที่ฮักตาย ก็ไห้นำกัน ฮ้องนำกัน เสียดายอาลัยคือกันนะ แน่ มันเกี่ยวกับศาสนาบ่ล่ะ นี่แหละคือความจริงที่ทุกคนมีอยู่ในหัวใจแต่ละคน คนบ่เห็นอนิจจัง คือความบ่เที่ยงแท้แน่นอนของทุกสรรพสิ่งเกิดมา คนบ่เห็นอนัตตา คือความดับไป สูญไป สิ้นไป เป็นของที่บ่มีอยู่จริง แต่เฮาหันเข้ามา มาเบิ่งเจ้าของ มาเบิ่งพิจารณา ทุกชีวิตสรรพสิ่งสรรพสัตว์นี่ เกิดเท่าใดก็ตายเท่านั้น เห็นไหม ความดิ้นรนทะเยอทะยานอยาก ในความเห็นแก่ตัว ในความบังคับ ในความข่มเหง ในความหลอกลวง รังแกเพื่อสิเอาชนะกันนี่แหม บัดนี้ถ้าเฮาเฮ็ดจั่งซั้นแล้ว เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ล่ะ อยู่ยากหรืออยู่ง่ายล่ะ เกี่ยวกับศาสนาอยู่บ่ ไปปล้นไปจี้เขาก็ย้านเขามาปล้นมาจี้มาฆ่าคืนเนี่ย เกี่ยวกับศาสนาอยู่บ่ บ่ได้เกี่ยวเด้นี่ ไปฆ่าเขา ก็ย้านเขามาฆ่าคือเก่า แน่ นี่แหมความจริงแหม ไปลักของเขา ลักแล้วก็มาหวง มาลี้ใช้ ย้านเขาเห็น นั่น แม่นบ่ล่ะบัดนี้ ย้านเขาเห็นทุกข์หรือสุขล่ะ นั่น เป็นจั่งซั้น <coughs> ไปขี้ตั๋วเขาแล้ว ก็ย้านเขาจับความผิดได้ แน่ เกี่ยวกับศาสนาบ่ล่ะ บ่ได้เกี่ยวเด้นี่ เกี่ยวกับความจริง ความจริง อันนี้ กินเหล้าเมายาแล้ว อิสลามหรือคริสต์หรือพุทธ เมาแล้วก็เซหน้าเซหลัง ง่อยเปี้ยเสียขาปัญญาอ่อนเสมอกันอยู่เด้ บ่ได้เกี่ยวว่ามันสิไปศาสนาใดเด้ ว่าแต่กินเข้าไปหั่น กินยาบ้าก็บ้านำกันคือเก่า บ่เกี่ยวกับศาสนาอีก เอาให้งัว ให้หมา ให้ลิงมันกิน มันก็เมาเพราะมันเด้ มันเกี่ยวกับศาสนาอยู่บ่ นี่คือความจริง นั่นแหละ แต่ว่าเฮาบ่เห็นความลึกล้ำที่คนทั้งหลายมันเป็นทุกข์ มันเป็นทุกข์เพราะว่าบ่เห็นความจริง ความจริงแรกเลย อนิจจังกับทุกข์กับอนัตตา นี่ความจริงแรก ความจริงสองคืออริยสัจสี่ หนทางสิผ่านพ้นไปได้ อริยะแปลว่าผู้บ่เบียดเบียน หนทางของบุคคลที่บ่เบียดเบียน ถ้าบุคคลบ่เบียดเบียนแล้ว มันก็อยู่เป็นปกติสุขสงบ บ่มีความคิดในการทำลายให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินนะ เอาบุคคลก่อน แต่ของก็อยู่เป็นปกติสุขได้นะ บัดนี้ลึกล้ำเข้ามาอีก ทั้งคนและสัตว์ บ่มีความคิดในการเบียดเบียนทำลายให้บุคคลผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์ นี่ เป็นโตบริสุทธิ์แล้วบัดนี้เลยศีลเลย ศีลยังว่าต้องรักษาศีลยังว่าต้องมีข้อเว้นข้อห้ามศีลยังว่าต้องศึกษากันอยู่ ถ้าเฮาฆ่าคนเฮาก็ต้องเดือดร้อนในภายหลังแน่ถ้าเฮาฆ่าสัตว์ที่มีเจ้าของหรือว่าถ้าเฮาฆ่าสัตว์ใหญ่ถ้าเฮาฆ่างูฆ่านั่นก็นี่แน่ก็เดือดร้อนในภายหลังนี่แม้ความจริงมันแม่ บัดนี้ถ้าเฮาบ่ฆ่าเลยทั้งคนและสัตว์เด้มันก็อยู่สบายตัวนี่เป็นความจริงบ่ได้เกี่ยวกับศาสนานะ ความที่เร่าร้อนกังวลนั่นนะ มีพระอินทร์พระพรหมพระเจ้าทั้งใดมารับให้อยู่บ่ มาเฮ็ดให้มันหายได้อยู่บ่เวลาไปฆ่าเขา เวลาไปฆ่าเขาแล้วเนี่ย ความคิดหรือว่าความผิดความสำนึกหรือความย้านความหวาดกลัวหวาดระแวงอยู่ในหัวใจเจ้าของไผรับให้ บ่มีเด้เจ้าของเด้ฮู้อยู่ตลอด นี่คือความจริงไหม บ่ได้เกี่ยวกับศาสนาเด้แล้วก็บ่มีผู้ใดมารับให้ได้บ่มีผู้ใดมาไถ่บาปให้ได้ นะบ่มีผู้ใดแก้กรรมให้ได้ นั่นแหละบ่มี ความผิดอันใดที่มันฝังอยู่ในหัวใจมันก็มีอยู่ในหันคือเก่า สิย่างไปแบบว่าลืมไปเลยหรือว่ามีผู้ใดมา เสกเป่าปัดออกให้ได้หรือมารับแทนให้ได้ก็บ่มีทางเจ้าของย่อมรู้อยู่แก่เจ้าของเองที่เฮ็ดไว้ ว่าฆ่าพ่อแม่เขาคนพวกนั้น ไปเห็นในญาติๆของเขาที่ยังอยู่วุบเข้ามาในหัวใจไผไถ่บาปให้บ่มีนะ บ่มีนี่คือความหลอกลวง อะไรมันตั๋วเจ้าของบ่ได้ดอกก็จังว่าอีหยังก็สร้างบ่มีผู้ใดตั๋วเจ้าของได้ดอกไปตั๋วผู้อื่นได้การชนะคดีทางกฎหมายเรื่องโลก แต่ความจริงเจ้าของผิดอยู่แก่ใจนี่มันรู้ มันตั๋วเจ้าของบ่ได้ นี่แหละพระพุทธเจ้าเพิ่นจังให้เฮา ความจริงอันดับแรก ทุกชีวิตสรรพสิ่งสรรพสัตว์ในโลกนี้ เกิดเท่าใดเจ็บไข้ได้ป่วยหิวร้อน เท่านั้นตายเท่านั้น ความจริงอันสองเป็นทุกข์ แต่ความจริงอันหาวิธีดับทุกข์ได้ สาเหตุแห่งความทุกข์เนี่ยทุกข์สมุทัยนี่สาเหตุแห่งความทุกข์บัดนี้ คือความเห็นแก่ตัวความอยากได้ดังใจนี่ ความอยากได้ดังใจเพราะว่าบ่เห็นหยังบ่เห็นความจริงอันแรกในอนิจจังอนัตตา เนี่ย จึงสร้างสาเหตุแห่งทุกข์เนี่ย มันบ่เห็นความจริงอันดับแรก เพิ่นเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก่อนเด้เพิ่นจังมาเห็นหนทางแห่งการดับทุกข์บัดนี้โอ้เป็นแบบนี้ มันแล้วก็มาเห็นสาเหตุแห่งความทุกข์มาเห็นสาเหตุความทุกข์แล้วเพิ่นจังเห็นหนทางการดับทุกข์แล้วเพิ่นจังเห็นวิธีให้ทุกข์ดับไปสิ้นไปเนี่ยทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค จั่งว่าความจริงของโลกนี่บ่ได้เกี่ยวกับศาสนา ทุกคนทุกข์เสมอกัน ศาสนาพุทธปวดแข้วบ่ ศาสนาอิสลามบ่ปวดบ่ คริสต์บ่ปวดบ่ เส้นบ่ปวดบ่ เต๋าบ่ปวดบ่ ปวดคือกัน นี่ไงความจริงไหม ความจริงมันเป็นทุกข์แบบใด เฮ็ดจั่งใดเฮาสิหลุดออกจาก ในเมื่อมีความเกิด มีความแก่ ความเจ็บ และความตาย มันก็ต้องมีวิธีที่บ่เกิด บ่แก่ บ่เจ็บ บ่ตายแหม แล้วก็มันจึงให้หันมาเบิ่งตัวเฮาเอง <coughs> หันมาเบิ่งนั่น หันมาเบิ่งสาเหตุมัน ต้นเหตุเฮารู้ทุกข์ สาเหตุมันคือยึดเนี่ย หันมาเบิ่งนี่ เฮ็ดจั่งใดสิปล่อยวางคลายความยึดมั่นถือมั่นออกได้ ยึดมั่นในอารมณ์ ความอยากได้ดังใจนั่นแหละ ความยินดี ความพอใจ ราคะ ความพอใจตัวเดียวนั่นแหละ เบิดโลกนี่ ที่มันเที่ยวเวียนว่ายตายเกิด พอใจกับบุคคลสัตว์สิ่งของ ผู้หญิงพอใจผู้ชาย ผู้ชายพอใจผู้หญิง เนี่ย รูปร่างลักษณะท่าทางแบบนี้แบบนี้ ลองเบิ่งว่า เอ้า มันก็บ่เที่ยงแท้แน่นอน มันก็เจ็บไข้ได้ป่วย มันก็ตายคือกันนั่น ตัวเฮาเองก็ตาย เนี่ย หันเข้ามาเบิ่ง มันหังสิเห็นดอก ในเฮาไปยึดอิหยังกับอนิจจังอนัตตาของสรรพสิ่งสรรพสัตว์นี่นะ หันเข้ามาเบิ่งเจ้าของเด้นี่ เฮามักผู้นั้น เฮาก็เบิ่งเจ้าของพี้เด้ เอ้า กูมักเขา เขาก็บ่ป่วยบ่ เขาก็บ่ตายบ่ ตัวเอง ตัวกูเองก็จะตายก็สิป่วยคือกันตั๊วเนี่ย หันเข้ามาเบิ่งเจ้าของเนี่ย พิจารณาอยู่เนืองๆ พิจารณาความจริง ความจริงเจ้าของนี่แหละ อยู่เนืองๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ มันมาเห็นสาเหตุได้แล้ว มันก็มาเห็นความจริงอีหยังหลายๆ อย่างเข้าได้แล้ว มันก็ค่อยถอด ค่อยถอน ค่อยปล่อย ค่อยวาง ความยึดมั่นถือมั่นเอาเองดอก แต่วิธีที่สิให้หันเข้ามาอยู่กับตัวเอง เห็นตัวเองได้ ก็คือลมหายใจ ทุกศาสนามีลมหายใจ ทุกศาสนาอาศัยลมหายใจมากที่สุด 99 เปอร์เซ็นต์ เลย ลองขาดลมหายใจเบิ่งจัก 5-6 นาที มันบ่ตายโลด แน่ อดข้าวเป็น 10 มื้อ 20 มื้อ บ่ตาย แต่ว่ากินน้ำ บัดนี้อดลมหายใจเบิ่งดู มันสิพอมื้ออยู่บ่เนาะ นี่คือความจริงแหม เอาแม่วะ ผู้ใดหนีความจริงตัวนี้ได้ ผู้ใดหนีหลักความจริงแห่งธรรมชาติอันนี้ได้ นั่นแหละ ทีนี้วิธีที่สิหยุด หยุดหยัง หยุดความคิดในความปรุงแต่ง ปรุงแต่งแสวงหา ในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น เฮาก็ต้องอาศัยลมหายใจ เพราะทุกคนมีฮูดังเบิดนะ หรือว่าอิสลามบ่มีฮูดังบ่ มีฮูดังแต่พุทธบ่ คริสต์บ่มีบ่ฮูดัง แน่ นี่แม้ความจริงในทุกศาสนาสามารถที่จะทำให้สมาธิเกิดขึ้นได้ ทุกชนชาติเด้บัดนี้ บ่ได้เกี่ยวกับศาสนานั้นนี่ ทุกชนชาติสามารถเฮ็ดให้สมาธิตั้งมั่นได้ เฮ็ดให้จิตตั้งมั่นได้ เฮ็ดให้ความคิดสงบลงได้ ทุกชนชาติสามารถทำความคิดตัวเองนี่มาอยู่กับตัวเองได้ โดยอาศัยลมหายใจเข้า ลมหายใจออก อาศัยตัวนี้ต่างหาก อาศัยตัวเองเด้ บ่ได้ไปอาศัยสิ่งอื่นเด้ บ่มีศาสนาใดๆ สิไปแก้ทุกข์ให้ไผได้ แก้กรรมให้ไผได้ดอก ธรรมะคือความจริงนี่ ตัวเองต่างหากล่ะ แก้ให้ตัวเอง เนี่ย มันมาลงตัวเองเบิดเด้ อิหยังก็ดี มันบ่ได้เกี่ยวกับ แต่ว่ามันบ่เกี่ยวกับพระเยซู มันบ่เกี่ยวกับอัลเลาะห์ มันบ่ได้เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าเด้ เกี่ยวกับตัวเองล้วนๆ เลย บ่ได้เกี่ยวกับพระศาสดาของแต่ละศาสนาเด้ บ่ได้เกี่ยวกันเลย ตัวเองล้วนๆ แต่ว่าเฮาอาศัยความรู้จากเพิ่น เฮาอาศัยความรู้จากเพิ่นมาฝึกตัวเองต่างหากล่ะ ศาสดาใดๆ เพิ่นก็สอนว่าจั่งซั้นจั่งซั้น ว่าเขาดี ดีไผดีมัน นั่นเป็นความยึดติด นั่นเป็นความยึดมั่น แม้นพระพุทธเจ้าเฮา บัดนี้เป็นศาสดาของเฮา เพิ่นก็เป็นแต่เพียงผู้บอกทางคือกันเด้ ศาสดาอันอื่นๆ เขาก็เป็นแต่เพียงผู้บอกทางคือกัน ศาสดาเฮาเองก็เป็นแต่เพียงผู้บอกทางคือกันเด้ บ่ได้เฮ็ดให้ไผได้ บอกทางเฮ็ดเอา นั่นแหละ แต่ว่าผู้ที่บอกทางให้มันสุดได้ ก็เลยเอิ้นว่าพระพุทธเจ้า พุทธศาสนา ศาสนาแปลว่าทางเดิน การกระทำตาม ยินดีกระทำตามด้วยความเคารพนะ คำว่าศาสดานั่น บุคคลผู้ควรกระทำตาม เป็นตัวอย่าง มันก็เลยต้องมีอัตลักษณะ เป็นศาสดาของแต่ละศาสนา แท้ที่จริงแล้ว เป็นธรรมะเดียวกันนั่น ที่นี่คำว่าธรรมะเดียวกันนี่เป็นว่า คือความจริงโดยธรรมชาติ ความจริงโดยธรรมชาติ ทุกคนทุกศาสนาเอาไปใช้ได้ สามารถระลึกรู้เข้ามาอยู่ในลมหายใจของเจ้าของได้ เฮ็ดให้สมาธิเรียกว่า ความคิดอยู่ในอารมณ์เดียวได้ อยู่ในความคิดเดียวได้ จิตตั้งมั่น เลยเอิ้นว่าความคิดน่ะสามารถทำความสงบได้โดยอาศัยลมหายใจเข้าออก เนี่ย มันจั่งสิเห็น เห็นหยัง เห็นความคิดอันอื่นที่แทรกซ้อนไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เมื่อมันเห็นความคิดอันอื่น ความคิดแรก เฮาว่าเฮาสิเอาความคิดนี่มาอยู่ในลมหายใจนี่ หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ ความรู้สึกนึกคิด ให้มันอยู่แต่พอกับลม อยู่ไป อยู่ไปจักหน่อย แวบไปคิดหาบุคคลที่รัก แวบไปคิดหาบุคคลที่เกลียด แน่ ศาสนาอื่นๆ ก็มีบุคคลที่รัก บุคคลที่เกลียดคือกัน ไปดึงเข้ามาอยู่กับลม แวบไปหาสัตว์ที่รักสัตว์ที่เกลียด ดึงเข้ามาอยู่กับลมอีกเนี่ยความคิดแนวนี้แหละ สั่งสมสะสางก็เลย ปรุงแต่งก็ดีดึงเข้ามาเนี่ยก็มาปรุงให้มันอยู่กับลมสิบ่ดีกว่าบ่ กลับเข้ามาอีกเดี๋ยวก็คิดถึงทรัพย์สมบัตินะที่ยังมีอยู่และยังไม่มี คิดรักษามันดึงเข้ามาอีกมันก็ค่อยๆเห็นมันก็อยู่นิ่งได้ มันก็เห็นตัวบัดนี้คนเฮาทั้งหลายนี่เป็นทุกข์เพราะว่าความคิด ความคิดปรุงแต่ง อยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นแบบนั้นแบบนี้ว่างบ่เป็นเนี่ยมันก็คอยเข้ามาตั้งมั่นมันก็เห็นสารพัดแห่งความคิด ที่พวกเฮาเองไปสั่งสมไว้ มันก็เมื่อมันมาอยู่ในลมหายใจดูเข้าดูเข้าทำให้บ่อยทำให้มากมันก็ชินตัวบัดนี้เริ่มชินแล้วก็เห็นความรู้สึกเจ้าของ เห็นความรู้สึกเจ้าของที่กำลังยึดนั่นเอง นี่กูเป็นทุกข์เพราะว่ากูยึดบุคคลผู้นี้บ่อยากให้ลมหายตายจาก มีพ่อมีแม่ปู่ย่าตายายมีครูมีอาจารย์ลูกเต้าหลานเหลนหล่อนผัวเมีย อ๋อนี่มันทุกข์เพราะว่านี่ บัดนี้มันก็คอยเห็นเข้ามาทุกสิ่งทุกอย่างนั่นน่ะแม่นเฮาสิฮักเฮาสิแพงเฮาสิรักษาดีเพียงใดก็ตาม มันก็ต้องเป็นไปโดยธรรมชาติ ตายไปเสื่อมไปสลายไปบุคคลสัตว์สิ่งของเสื่อมสลายตายเสมอกันบ่มีสิ่งใดมีอยู่ในโลกนี้จริงเนี่ยก็เห็นเข้ามาในเจ้าของนั่นแหละเพราะว่าเฮาเฮ็ดให้ความคิดเฮามาอยู่ในหม่องเดียว เฮ็ดเป็นอารมณ์ความรู้สึกตั้งมั่นอยู่ในหม่องเดียวเฮาจึงไปเห็นความคิดอื่นไปปรุงแต่ง อารมณ์พอใจกับบุคคลสัตว์สิ่งของเรื่องราวดินฟ้าอากาศร้อนหนาวเนี่ยมันออกไปปรุง ถ้ามันเข้ามาอยู่นี่บ่ได้ปรุงแต่งอิหยังแล้วนี่ บ่ได้คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วง่ายบ่ได้เรื่องคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วนี่ อยู่แต่กับลมเนียนๆเขาเอ้า มองนี่เนี่ยมองนี่มองลมเนียนๆนี่แหม มองรู้แต่ลมเข้ารู้แต่ลมออกนี่แหมเอาอยู่แค่นี้แหม ทุกข์มันสิเกิดมาจากไสทุกข์มันสิเกิดได้มาจากไสล่ะนี่ บ่หาแต่เว้าเรื่องบาลีก็ได้ เว้าเรื่องความจริงอยู่ในลมหายใจเจ้าของโลด บ่ต้องไปเว้าศัพท์อันนั้นก็ได้มันยาก เว้าภาษาธรรมกลางเลย เว้าภาษาธรรมโลก เว้าความจริงโดยโลกเว้าความจริงโดย ทุกคนแต่ว่าสัตว์บ่ว่าคนก็สามารถเฮ็ดได้ไง เฮ็ดได้เป็นหยังสิเฮ็ดบ่ได้ ทุกคนเฮ็ดได้ คนในโลกนี่เฮ็ดได้เบิดทุกคนเลย นะคนใบ้ก็เฮ็ดได้ เนาะคนหูหนวกก็เฮ็ดได้ จังซั่นคนตาบอดก็เฮ็ดได้เด้ บ่ได้เกี่ยวกับว่าศาสนาใดเด้ แต่ว่าเป็นความจริง ทุกคนบัดนี้ทุกศาสนาหายใจคือกันอยู่ ทุกคนทุกศาสนามีความคิดในความอยากได้อยากเป็นเสมอกัน ทุกคนทุกศาสนาสามารถ หยุดความคิดหยุดความปรุงแต่งได้เสมอกันโดยอาศัยลมหายใจได้เสมอกัน เว้นแต่คนตายเท่านั้นล่ะบ่หายใจ แม่นบ่ล่ะ คนตายเขาบ่เอิ้นคนแล้ว เขาเอิ้นศพ เผาแล้วเขาเอิ้นผี ผีตาสิน ผีอัน ถ้าอันหลานเพิ่นมาว่าเผาตาสินไว้หั่น อุ้ย อย่าไปใกล้นั่นน่ะ ผีตาสินจะหลอก เนี่ย มันก็สิเว้าไปจั่งซั้นเด้ นั่นแหละ แม่นบ่ล่ะ อุ้ย กลัวผีตาสินจะหลอก อย่าไปใกล้เนี่ย มันสิว่าจั่งซั้นเด้ นั่น ไปจั่งซั้นแหละ และทุกๆคน ทุกชีวิต ทุกศาสนา สามารถรู้ความจริงของชีวิตของตัวเองได้ ว่าตัวเองกำลังทุกข์กับเรื่องใด หันเข้ามาเบิ่ง หันความคิดเจ้าของนี่แหละ สติ สติ หันเข้ามา <coughs> มาเบิ่งอยู่กับลมหายใจ แล้วสิเห็นทุกข์กับบุคคลนั้น บุคคลนี้ สุขกับบุคคลนั้น กับบุคคลนี้ ตราบใดที่ยังมีความปรารถนาสุข ทุกข์ก็ติดตามแบบนี้ แบบนี้ เนี่ย ก็ค่อยๆหันมาเบิ่งเจ้าของเอง ถ้ามันอยู่ในลมหายใจได้ สุขกับทุกข์ สุขกับทุกข์ มันสิเกิดขึ้นได้จั่งใด มันบ่มีความคิดปรุงแต่งอีกแล้วแหม มันบ่มีความคิดนึกอยากได้นั่นอยากได้นี่ อยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่นะ เนี่ย มันดับล่ะ ดับอยู่ในลมหายใจนี่แหละ ดับทุกข์นั่นเอง นี่แหละ ลมหายใจ อย่าเว้าบาลี เขาบ่รู้ บ่ต้องเว้าดอก อานาปานสตินั่นนะ นั่นเป็นภาษาเก่า บัดนี้เฮาปรุงใส่ให้มันถืกกับภาษาปัจจุบันที่คนเข้าใจง่ายๆ ลมหายใจ ผู้ใดก็อยู่ในลมหายใจได้ ลมหายใจเข้าก็รู้ ลมหายใจออกก็รู้ มันรู้อยู่แค่กับลมนี่มันก็ดับเบิดล่ะ นั่นแหละ ถ้าผู้ใดเป็นผู้มีสติ นึก สตินี่นึกคิด นึกคิดเข้ามา อยู่กับลมหายใจเข้า อยู่กับลมหายใจออก ดับทุกข์ได้ในปัจจุบันขณะ ที่เพิ่นว่าเป็นอรหันต์ในปัจจุบันขณะนี่ ทิฏฐธรรม เป็นอรหันต์ทั้งๆดิบๆอยู่นี่แหละ เป็นอรหันต์ได้ทั้งๆที่บ่ตาย เห็นว่าเป็นผู้บ่เบียดเบียนเลย เพราะว่ามันเห็นหยัง เห็นความบ่เที่ยงแท้แน่นอนของทุกชีวิตสรรพสัตว์ เกิดมาเท่าใดตายเท่านั้น การไปทำลายผู้อื่นนั่นน่ะ ก็คือการมาทำลายตัวเองนั่น นั่น ศีลมันก็เกิดขึ้นตัวบาดนี้ ถ้าเฮาอยู่ในลมหายใจได้แล้วปึ๊บ ศีลก็เกิดขึ้นเองล่ะ บ่หาตั้งไปตั้งใจงดเว้น โอ้ย กูจะบ่ฆ่าสัตว์ กูจะบ่ลักทรัพย์ กูบ่ประพฤติผิดในกาม บ่ มันเข้ามาเป็นเองของมันเลย นั่นแหละ ลมหายใจนี่แหละ หายใจเข้ากับหายใจออก ศีลก็อยู่ในหั่น จิตมันก็ตั้งมั่น ความคิดมันก็บ่คิดไปอย่างอื่น ศีล สมาธิ ปัญญาก็อยู่ในนี่นะ ความดับก็ดับอยู่ในนี่นี่เอง รวมเบิดทุกอย่างอยู่ในนี่แหละ คือลมหายใจนี่ บ่ต้องเว้าก็ได้ ทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา และอุเบกขา แค่อยู่ในลมหายใจนี่ อุเบกขาละ จบเบิดเลย ผู้ใดเฮ็ดดูๆ บัดนี้ ทำบ่อยๆ ทำให้มาก ทำให้ชิน สามารถพ้นทุกข์ได้ ทั้งๆที่มีชีวิตอยู่นี่แหละ เลยเอิ้นนิพพานดิบ หรือว่า ความดับไป ความสิ้นไป ความเสื่อมไป แห่งตัณหาและอุปาทาน ความสิ้นไปแห่งความอยากและความยึด ความสิ้นไปแห่งอารมณ์ความรู้สึกที่พอใจและไม่พอใจ เนี่ย เอิ้นว่านิพพาน ภาษาบาลีว่า ดับทุกข์ เฮาเอิ้นว่าดับทุกข์ ทุกข์เกิดขึ้นบ่ได้ แต่มันอยู่ในลมหายใจได้ สังเกตเจ้าของโลดไผก็ดี อยู่ในลมหายใจได้ มันบ่ได้ไปหาผู้อื่น มันจะเอาทุกข์มาจากไส มันอยู่ในลมหายใจนี่นะ นั่นแหละ ถ้าบ่ดับทุกข์ได้ตอนมีชีวิตอยู่ มันก็สิดับได้ตอนใจสิขาด นั่นที่สองล่ะ แม่นใจสิขาดบ่ได้ มันก็เพิ่งไปเป็นสู่อนาคามี ตายคาประตูพระนิพพาน เห็นบ่ล่ะ ตายคาประตูที่บ่กลับมาเกิดอีก รู้จักว่า ประตูนั่นเลยเอิ้นประตูพระนิพพาน ผู้ใดตายอยู่ในลมหายใจได้นะ สติมันเกิดขึ้นช้า ปัญญามันเกิดขึ้นภายหลัง แต่ว่ามันแน่นิ่งเป็นอารมณ์เดียวจิตเดียวไว้แล้ว มีที่ไปคืออนาคามี เป็นผู้บ่กลับมาเกิดอีก เลยเอิ้นว่าตายคาประตูนิพพานนะ ไผสิเว้าแนวใดก็ซ่าง กูบ่สนใจ กูบ่หยัง กูอยู่ในลมของกู หายใจแวบแวบแวบตายซ้ำนี่แหม มันสิเป็นหยังหรือบ่เป็นหยังก็ซ่าง มันบ่มาเกิดดอกนา แต่มันตายอยู่ในลมหายใจได้ จึงเรียกว่าตายคาประตูพระนิพพาน มันก็ไปเปิดเข้าเอาทางในพุ้นล่ะ มันบ่ได้ยากเด้ ที่จริงต้องปฏิบัติธรรม มันยากเพราะว่ามันฮู้เบิด จักว่ามันฮู้เบิดแล้ว ยากเพราะว่าฮู้เทียบผู้นั้นเทียบผู้นี้ เอาแนวอื่นๆของนอกๆพุ้น เอาอดีตจากการได้ยินได้ฟังขององค์นั้นองค์นี้ อาจารย์นั้นองค์อันนั้นนี้ หลักการเดียวกันพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนไว้แล้ว ก็ยังเอาของพระพุทธเจ้ามาเถียงกันอยู่ นี่ธรรมดาบ่เนาะ นี่มันยากเพราะว่ามันไปเถียงกัน มันยากเพราะว่ามันไปหาข้างนอก แต่ว่าพระอรหันต์เป็นจั่งซั้นจั่งซี้ แล้วก็เว้าบรรยายเรื่องพระอรหันต์ เจ้าของบ่เคยเป็น มันสิไปเว้าบรรยายจั่งใดถืก มันมีแต่เว้าเรื่องผู้อื่นเบิดนั่นแหละ นั่นแหละ นิพพานบ่แม่น มันบ่ได้เสื่อมสลายหรือสูญไปนำคนที่ตายแล้ว พระพุทธธรรมสงฆ์ที่ตายไปแล้ว มันอยู่นำเฮานี่ แล้วมันก็บ่แม่นว่าอยู่นำผู้บ่ทันได้เกิด จักว่านิพพานก็ดี คือพระศรีอริยะเมตไตรที่เกิด จักสิไปเอานิพพานอยู่หั่นน่ะ มันอยู่นำเฮาเดี๋ยวนี้ ปัจจุบันนี้ ณ ขณะนี้เด้ มันบ่ได้อยู่นำคนตายแล้วอยู่นำคนทันได้เกิดเด้ บ่ได้อยู่นำคนตาย แล้วก็บ่อยู่นำคนที่บ่ทันได้เกิด จำไว้เด้อ มันอยู่ในปัจจุบัน มันอยู่ในเฮา มันอยู่ต่อหน้าต่อตา มันอยู่ในเฮานี่ มันอยู่ในฮูดังเฮานี่ จักว่าล่ะ คำว่านิพพาน นิพพานก็เลย พระอรหันต์ก็อยู่ในฮูดัง ผู้ใดอยากฮู้นั่นน่ะ ศีลสมาธิปัญญาก็อยู่ในฮูดัง มันรวมเบิดนี่แล้ว และนี่คือความจริง เฮาบ่ได้เว้าเรื่องศาสนา เฮาเว้าเรื่องความจริง เข้าใจบ่ล่ะ เอา พอ